วันนี้ที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทาราศูนย์ราชการและคอนเวนชันเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ในงานวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2566 ซึ่งคณะกรรมการจัดงานวันพ่อแห่งชาติร่วมกับสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติ จัดงานนี้เป็นประจำทุกปี โดยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 44 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ รวมทั้งเทิดทูนพระคุณพ่อยกย่องบทบาทพ่อที่มีต่อสถาบันครอบครัวและสังคม ทั้งนี้รัฐบาลประกาศเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2560 ให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยปีนี้มีพ่อตัวอย่างจากสาขาอาชีพต่างๆ ทั้งจากส่วนกลางส่วนภูมิภาคและกรุงเทพมหานคร ได้รับการคัดเลือกให้เป็นพ่อดีเด่นแห่งชาติ เข้ารับเกียรติบัตรรวมทั้งสิ้น 312 คน